ใกล้ๆเคียงเนี่ยเขาจะมาดูงาน
ทีนี้
อืม
ดูงาน
บางทีเนี่ยเขามีของดีนะเขามีของดีของที่เขาจะขายเขาก็ไม่รู้ว่าจะขายที่ไหน
ครับ อืม
บ้านกกอกเขาก็
อ่า
มียูทูบเบอร์ที่แบบว่าเออให้มาดูได้นะ
อ่า
อืม
มาดูงานที่นี่ได้ทำสตูดิโอขนาดเล็กจะทำยังไงเนี่ย
เออ มาดูงานที่นี่ได้นะไม่ เออ ไม่ต้องเข้ากรุงเทพนะ
นี่ แล้วห้องเทพมาดูที่นี่ครบเลย
ไม่เข้ากรุงเทพ ก็มีชุดแบบนี้แบบนี้ให้
แล้วก็บุ๊กเวลาไว้นะคะโทรมานัดเวลา
คือแบบนี้ ใช่ใช่โทรมานัดเวลาจะจองจะใช้กี่โมงถึงกี่โมงอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าบางทีเนี่ยเราให้เด็กๆมาทำเดี๋ยวจะให้หลานมาทำจะให้โกเจ๋งมาทำ
อืม ครับ
จะให้โกเจ๋งมานั่งกด กล้องหนึ่งกล้องสอง
อืม
เดี๋ยวมีค่าจ้างให้
อืม
อืมเออ
เวลาแม่
ว่าต้องเอาค่าจ้างมาล่อ
มาไลฟ์สดแม่มาไลฟ์สดต้องทำให้แม่นะต้องทำ
อ่า
อ๋อ
ให้น้าต่ายนะนี่ของแม่เธอต้องให้มาสวิตเอง
อืม
ต่อสาย
ก็ มันก็ตั้งกล้องนิ่งๆไว้ไม่มีอะไรมากแค่เปิดไฟ
ครับ
ก็เปิดนี่ไว้แล้วก็เปิดนี่ไว้แล้วก็ให้เขาก๊อปลิงก์อ่ะเด็กๆเขาเรียนรู้เร็ว
อืม
อืม
มันจะกลายเป็น ถ้าจะทำเป็น ทีวี ทีวีชุมชน
อืม
ทีวีบ้านนอกทีวีแบบ
อ่า
ชุมชนน่ะมันก็ทำได้
อืม
แต่ว่า ถ้าเราไลฟ์สดลงใน YouTube อาจจะได้8ชั่วโมงหรือ10ชั่วโมงเนี่ย
ดูพี่หนิงตั้งใจมาก
ครับ
มันก็ได้แต่ว่า ผมว่า มันคืออะไรอ่ะ มันคือแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆในชุมชนนะ
อืมใช่ใช่อันนี้สำคัญ
ใช่
เพราะ
ใช่
เด็ก
ว่าน้อยน้อยคนนะที่เด็กๆที่จะเข้าไปถึงโอกาสที่แบบว่าได้มาดูเห็นสตูดิโอที่แบบว่าแบบเนี้ยเฉพาะกล้องเนี่ยถ้าเซตใหม่ก็
หลายตังค์หลายตังค์หลายตังค์
หลายหลายตังค์หลายตังค์หลายตังค์
คือแต่ก่อนเราเป็นเด็กเราทะเยอทะยานเนาะ
อืม
เราเป็นคนจนไม่มีเงิน
อืม
ไม่มีเงินไม่มี โชควาสนาที่จะไปอยู่ในนั้นแต่ว่าเราตะเกียกตะกายอยากไปอยู่กรุงเทพอยากไปเรียนในสิ่งที่
อืม อืม
เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าในสิ่งที่เราเห็นว่า
อืม
แต่ก่อนนะแต่ยังเป็นเด็กเด็กที่ว่า ช่องทีวีเนี่ยมันอยู่ดาวไหนวะมันอยู่ดาวอังคารหรือดาวพระจันทร์วะมันทำไมแบบ
อืม
เราเปิดมาแล้วเรารู้สึกว่าเราดูในสิ่งที่จินตนาการดูทีวีนะ
อืม
น้าแต่ก็อยากเป็นอย่างนั้นพอไปดูอ๋อมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
อ่า
นี่แหละผมเลยบอกว่า พอทีเนี้ยพอเราเอามาอยู่ที่บ้านมันก็ไม่ได้สร้างเงินอะไรมากมาย
อืม
มันก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งแต่ยุคนี้พศเนี้ย
มี YouTube แล้ว
ผมว่า มันทำแล้วให้เราเป็นพ่อค้าได้เลยขายของได้เลยนะครับก็
ครับ
ถือว่า เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่
อืม
มีของที่ทันสมัยอยู่นะ
และใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงนะ
ใช้ได้จริงด้วยสำคัญเรื่องเนี้ยคือใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงนะ ใช้ได้จริง ทีนี้เขาบอกโอ๊ยไม่มีเงินซื้อไฟแพงๆหรอก
อ่า
หลอดไฟ
อืม
เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวผมจะ ให้ช่างเขาทำตรงนี้เนี่ย เอาแบบถูกๆเลย ไปซื้อหลอดไฟเนี่ยมาห้อย สัก 4-5 ดวง
อืม
แล้วก็ไปซื้อ เอามีแค่ขาตั้งกล้องขาตั้งขาไฟแล้วก็เอามาทำสักสี่ดวง ให้เขาทำให้ตอนนั้นสี่ดวง มันก็จะมีไฟเข้ามาข้างๆ
เออ
แล้วก็มีไฟในนี้ไฟข้างบน แล้วก็มีคีโนตัวหนึ่ง ไฟเนี่ยพอละ ขายของคือ แค่นี้ก็อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ใช้ไฟ กล้องถ้าไม่มีแบบนี้ เราไปซื้อกล้องราคาถูกๆมือสองก็ได้
ครับ
มือสองก็ได้ ไม่ใช่เฉพาะกล้องใหญ่นะ กล้องถ่ายภาพ
ครับ
กล้องถ่ายภาพ แต่ถ้ามีทุนหน่อยก็ให้ซื้อแบบว่า frame rate เยอะๆหน่อย
ครับ
ราคาอาจจะหมื่นกว่าบาท
อืม
นะครับ
อืม
ก็
สานฝัน
โรงเรียนใกล้ๆนะ เดี๋ยวโรงเรียนใกล้ๆมาดูนะ
แน่นอนบางทีเขาทำสื่
มันเป็นความฝันของ
อการ
อื
เด็กๆนะ
ศึกษา เด็กเข้ามาดูได้
ม
เริ่มมาอ่านข่าวอยากเป็นนักข่าวใช่ไหมเดี๋ยวเราให้เขาเป็นนักข่าว
เออ ใช่
ใครอยากเป็นพ่อค้า
เป็นพ่อค้า
<laughs> ใครอยากเป็นพ่อค้า ใครอยากเป็นดารา
เออ
ใครจะถ้าดารานี่ต้อง
พิธีกรหน้าห้องหน้าหน้าอะไรเงี้ย
ถ้าอยากเป็นดาราต้องไปหาพี่เหน่งละพี่เหน่งมีไฟ อย่างดีเลยโอ้โหมี softbox ด้วยอ่ะ
อ๋อไฟส่องเหรอ
ไฟหน้าเนียน
เออมีไฟ
มีไฟ
ไฟหน้าเนียน
หน้าเนียน
ไม่ต้องแต่งหน้า
<laughs> มีไฟหน้าเนียน
เดี๋ยวพี่น้าต่ายก็น้าแต่ก็ไปจัดอีกอะ
<laughs> ก็
พรุ่งนี้เนี่ยเลย
แต่ว่าถ้า เขาเรียกว่าอะไรถ้าคนเขาอยากมาเรียนรู้ตรงเนี้ย อันที่จริงเนี่ย ผมว่าถ้าให้เขามาเรียนมันเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนต่อยอด
ใช่ใช่
ให้เขาต่อยอดให้เขา แต่ก่อนมันก็ไม่มีอะไรนะก็กล้องผมก็เก็บไว้ เห็นว่าตัวเอง
โอเคก็เป็น
อยู่กับเขามาหลายปี
โปรเจกต์ที่ดีเนาะอย่างน้อยก็ใช้ตัวเองก่อนแล้วก็ขยับขยายไปสู่ชุมชนแล้วก็คนรอบข้าง
อืม
สานฝันให้เด็กๆได้ด้วย
วันนั้นป้าก็จะมาแล้วนะ น้าแต่บอกว่ายังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
นี่พร้อมแล้ว
แต่ทีนี้เนี่ย
เออทีนี้อะ
ใคร น้าแต่ยังพอมีความรู้อยู่นิดหน่อย ยังไม่ลืมแต่ว่า
อ่า ยังไม่ลืมเกือบขี่สนิมขึ้น
ใครที่อยากเขียนเว็บไซต์นะ
อืม
อยากเขียนเว็บไซต์อยากเขียนแอปพลิเคชันนะ
อืม
น้าแต่ยังมีความเดี๋ยวไปปัดฝุ่นใหม่ ยังมีความรู้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีโปรแกรมทดลองให้เขียน
อืม
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้หรอกแต่ก่อนนะแต่ก็
อืม
เริ่มใช้โปรแกรมทดลองเขียนโปรแกรมแอปพลิเคชันอ่ะ เอาไว้ให้เอาไปลงเอาไปอัปโหลดอ่ะ เดี๋ยวจะ บางทีถ้าว่างถ้ามีเวลาก็จะทำห้องคอมไว้สักห้องหนึ่งเอาไว้ให้เด็กๆเอาไว้เรียนเขียนแอปพลิเคชันไว้ทดลองนะ
อืม
ผมไม่ได้เก่งนะแต่ผมครูพักลักจำนะ
ครับ
อ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ออก แต่ว่า เปิดดูตัวอย่างเขาแล้วเอามาทำเปิดดูตัวอย่างเขาแล้วเอามาทำเอามาทำ
อืม
ก็ มันเป็นความเพียรพยายามของเรา ที่เราเรียนน้อย แต่ก่อนเราเรียนน้อย เราเรียนน้อยเราไม่มีเวลาเรียนภาษาอังกฤษเนาะเหมือนน้าต่ายเนี่ย นะน้าต่ายเนี่ย เขียนหนังสือก็ไม่ค่อยออก
อ่า
ออกไม่ออกบางทีอ่านว่าแต่เป็นยูทูบเบอร์
มียูทูบเบอร์ได้แล้ว
โอ้โห
มีรายได้แล้วด้วย
มีรายได้
กล้อง
มีคนติดตามจะ
แล้วนะ
โทรศัพท์นี่กล้องที่ถ่ายนี่ไม่ใช่ธรรมดา
แสนแล้ว ไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ไม่หรอกซื้อมือสอง
ฮะ
มือสองแล้วค่อยเป็นค่อยไป
ไม่เป็นไง
นี่มีโทรศัพท์หลายเครื่องมีโทรศัพท์หลายเครื่องแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวน้าแตจะ
เราอย่าบุมบาม
เซตให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เดี๋ยวจะให้มาดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะให้มาดูว่าอ๋อ
ครับ
สถานีโทรทัศน์ภาคประชาชนเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
มันเป็นยังไงเสร็จแล้วเนี่ย สามารถ ใช้งานจริงได้ไหมแล้วก็มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสามารถ คนอื่นเขาสามารถ copy ไปได้ไหม
อืม
ของดีเขาต้อง
อืม
copy ได้นะ
อืม
ก็เอาให้เขาเอาไปใช้นะครับ
ศึกษาเนาะต่อยอด ยอดมาก แต่
ซื้อแค่
อันนี้มันต่อไอ้มอนิเตอร์ได้นะผมว่า
มิก็ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
มันมี เนาะ
ตัวนี้มันจะมี
แหม
preview
รู้สึกภาคภูมิใจมากเลย
เออ แต่ว่า ใน YouTube มันจะมีบอกการใช้อยู่
นี่เห็นไหมมันสามารถต่อกล้องได้3ตัว
อ๋อฮะ
on put on line on put เนี่ย
อืม
ตัวนี้ได้1ตัวนี่ต่อกล้องได้4 3 4 ตัว
น่าจะสี่ตัวสี่ตัว
4 ตัว มี4ตัว จอ preview มีอยู่แล้วแหละ
อืม
มีจอ preview ก็มีนะครับ
เดี๋ยวจอคอมมาต่อนี่นี่
อันนี้มอนิเตอร์เนี่ย
มอนิเตอร์
มีทั้ง ตัวนี้ได้
สองสี่
ของพวกนี้นะของพวกนี้มันมี preview ให้ในตัวแต่
อืม
สิ่งที่แพงของสวิตช์ก็คือตัวนี้
ครับ
ค่าอยู่ในนี้เท่าไหร่ค่ากล้องเนี่ยมันจะเป๊ะเลยนะ
อืม
มันจะเป๊ะเท่ากัน นี่คือทำไมของมันถึงแบบต้องราคาแพง
อืม
นะครับของมันถึงราคาแพงมี
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
หมด
transition ให้ด้วยนะ
น้า
อืม
อันนี้คือเรียกว่า transition
ต่ายก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ผมยังกดไม่เป็นเลยผมกด
ตัวนี้ transition ก็คือเวลา
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าใครจะมาเป็นพิธีกร
เราเปลี่ยนภาพสมมุติว่าเรากด ตัวนี้
หรือว่าเดี๋ยวป้าแตนจะมา
นี่ เดี๋ยวนะ
พูดอะไรนะคะเพราะว่าวันนั้นก็มาแล้วแต่
transition ตัวนี้
ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย